ตำนานเช้านี้ เรื่อง ทะเลสาบโครงกระดูก พายุลูกเห็บมรณะที่รูปกูณฑ์ ถ้าคุณกำลังเดินอยู่บนหิมะสูงกว่า ห้าพัน เมตร กลางเทือกเขาที่ลมแรงจนเหมือนจะแทงทะลุผิวหนัง แล้วจู่ๆพื้นน้ำแข็งใสใต้เท้าคุณ กลับเผยให้เห็น โครงกระดูกมนุษย์นับร้อย เรียงตัวเหมือนถูกสาปให้หลับไหลอยู่ตรงนั้นมานานกว่าพันปี บางร่างกะโหลกมีรอยบุ๋มลึก กลมเหมือนโดนหินทุ่มจากฟ้า บางร่างนอนคว่ำเหมือนพยายามหลบอะไรบางอย่างในนาทีสุดท้าย คำถามหนึ่งจะดังขึ้นในหัว เสียงอะไรที่ดังลงมาจากท้องฟ้าในวันที่พวกเขาตายพร้อมกัน นี่คือ ทะเลสาบ Roopkund ทะเลสาบแห่งความลับ ที่ทุกครั้งเมื่อฤดูร้อนมาเยือน น้ำแข็งจะละลาย และความตายก็จะโผล่ขึ้นมาเตือนมนุษย์อีกครั้ง ทะเลสาบ Roopkund ตั้งอยู่ในรัฐอุตตราคันด์ประเทศอินเดีย บนระดับความสูงที่มนุษย์ทั่วไปแทบไม่ควรขึ้นไปถึงได้ง่ายๆ แต่ที่นั่นซ่อนร่องรอยของผู้คนกว่า สองร้อย ชีวิตที่หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ มันถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง โดยทหารอังกฤษที่กำลังลาดตระเวนในเส้นทางหิมาลัย เขาไม่พบศัตรู แต่กลับพบโครงกระดูกมากมายกระจัดกระจายรอบทะเลสาบ บางร่างยังมีเศษผ้า ไม้เท้า และเครื่องประดับโบราณอยู่ใกล้ๆ ตั้งแต่นั้นมาทุกคนต่างตั้งคำถามว่า พวกเขาคือใคร ทำไมถึงขึ้นมาบนยอดเขาที่ทั้งอันตรายและหนาวเหน็บขนาดนี้ และสำคัญที่สุด อะไรฆ่าชีวิตพวกเขาพร้อมกัน ชาวบ้านรอบหุบเขาเล่าว่า ผู้คนเหล่านั้นคือคณะเดินทางของกษัตริย์เมื่อหลายร้อยปีก่อน ผู้ซึ่งตั้งใจนำของถวายขึ้นไปบูชาเทพีนันดาเดวี เทพีศักดิ์สิทธิ์แห่งขุนเขาที่ผู้คนแถบนั้นเคารพบูชาอย่างสูงสุด แต่มีบางสิ่งที่พวกเขาไม่ควรทำ ตำนานบอกว่า กษัตริย์พาผู้หญิงตั้งครรภ์ติดตามไปด้วย ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามในพิธีบูชา เพราะถือเป็นการลบหลู่เทพี เมื่อคณะเดินทางเดินทางถึงหุบเขาแห่งนี้ ท้องฟ้าที่สดใสก็กลับมืดลงอย่างรวดเร็ว ลมแรงเริ่มแผดเสียง และสิ่งที่ตกลงมาจากท้องฟ้าไม่ใช่หิมะ แต่เป็นลูกเห็บใหญ่เท่าก้อนหิน พวกเขาไม่มีที่หลบ ไม่มีถ้ำ ไม่มีผา และบนพื้นที่โล่งแบบนั้น ลูกเห็บเพียงไม่กี่ลูกก็เพียงพอที่จะฆ่าคนได้ เสียงร้องดังระงม ก่อนทุกอย่างจะเงียบ มีเพียงหิมะที่ตกทับร่างพวกเขา ปิดตำนานไว้ใต้เหวลึกของเวลา เรื่องราวอาจเป็นแค่ตำนาน แต่ในปี สองพันสี่ นักวิจัยนานาชาติได้ตรวจ ดี เอ็น เอ และวิเคราะห์กระโหลกโบราณกว่า สองร้อย ร่าง ผลลัพธ์ทำให้ทุกคนต้องทบทวนตำนานนี้ใหม่ นักวิทยาศาสตร์พบว่า กระโหลกจำนวนมากมีรอยบุ๋มลึก รูปร่างกลม เหมือนโดนของแข็งหนักมากตกใส่จากด้านบน รอยเหล่านี้ไม่ใช่รอยจากอาวุธ ไม่ใช่รอยจากการต่อสู้ และไม่ใช่รอยจากการกลิ้งตกเขา งานวิจัยสรุปตรงกันว่า พวกเขาเสียชีวิตจากลูกเห็บขนาดใหญ่ผิดปกติจริงๆ ความจริงทางวิทยาศาสตร์กลับมาเชื่อมกับตำนานที่เล่าขานมาหลายศตวรรษอย่างน่าประหลาด บางคนบอกว่า เสียงลมที่พัดผ่านภูเขาแถบนั้น ฟังเหมือนเสียงหินตกกระทบพื้น คล้ายเสียงลูกเห็บในวันที่ทุกคนเสียชีวิต บางครั้งนักปีนเขาบอกว่า พวกเขารู้สึกเหมือนมีเงาคนเดินอยู่ในสายหมอก เหมือนคณะโบราณยังคงตามหาเส้นทางที่ไปไม่ถึง และเมื่อเรามองกระโหลกเหล่านั้นใต้น้ำแข็งใส มันไม่ใช่เรื่องลี้ลับอย่างเดียวอีกต่อไป แต่คือเรื่องราวของผู้คนที่มีลมหายใจจริง ความหวังจริง และความกลัวจริง ที่ถูกพายุสายหนึ่งพรากทุกอย่างไป ถ้าคุณยืนอยู่ที่ทะเลสาบรูปกูณฑ์ในวันฟ้าใส คุณอาจเห็นเพียงน้ำแข็งสีฟ้า ลมเย็น และความเงียบสงัดของภูเขา แต่ในคืนที่ลมแรง บางคนบอกว่า เสียงลูกเห็บจากอดีตยังคงดังก้องในความเงียบ เหมือนเตือนว่า แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด เส้นแบ่งระหว่างธรรมชาติกับตำนาน อาจบางกว่าที่เราคิด คุณล่ะ คิดว่าพวกเขาตายเพราะพายุธรรมดา หรือเพราะคำสาปของเทพีนันดาเดวี ที่ยังไม่ถูกปลดปล่อยจนถึงวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้คุณพลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ